เรื่องเล่าขาน นิทานไทย ก้อนหินในใจ เรื่องราวที่ท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นเรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ตัวละคร สถานที่และเหตุการณ์ทั้งหมดในเรื่อง เป็นเพียงจินตนาการของผู้แต่งมิได้มีอยู่จริง และไม่ได้มีเจตนาพาดพิงถึงบุคคล สถานที่หรือองค์กรใดๆ ณ คุ้งน้ำแห่งหนึ่งที่กาลเวลายังคงเดินทอดน่อง หมู่บ้านโคกอีแร้งตั้งอยู่อย่างสงบเสงี่ยม ชาวบ้านที่นี่ตื่นพร้อมเสียงไก่ขัน และหลับไหลไปกับเสียงจิ้งหรีดเรไรร้องระงม ในหมู่บ้านนี้มีชายสองคนที่เป็นดั่งเส้นขนานซึ่งถูกลิขิตให้มาผ่านพบกัน คนหนึ่งคือคำ อีกคนหนึ่งคือเข้ม ไอ้คำ แต่ก่อนใครๆก็เรียกมันว่าพี่คำ ชายหนุ่มร่างใหญ่ใจดี พูดจาโผงผางแต่จริงใจ เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงของครอบครัว ขยันทำนา หาเลี้ยงเมียที่ชื่ออีอิม และลูกสาวตัวน้อย ชีวิตของมันเรียบง่ายเหมือนผืนดินที่มันเหยียบย่ำอยู่ทุกวัน หนักเอาเบาสู้ ไม่เคยคิดคดโกงใคร ส่วนไอ้เข้ม เป็นเพื่อนบ้านที่รั้วติดกันมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ มันเป็นคนพูดจาอ่อนหวาน แต่แววตานั้นฉายแววเจ้าเล่ห์อยู่เสมอ ไม่ชอบทำงานหนักเหมือนไอ้คำ แต่เก่งเรื่องหาช่องทางเอาเปรียบคนอื่นไปวันๆ ทั้งสองเติบโตมาด้วยกัน เล่นหัวจมท้ายคลองมาด้วยกัน แต่สันดานนั้นต่างกันราวฟ้ากับดิน ต้นสายปลายเหตุของเรื่องมันเริ่มขึ้นในหน้าฝนปีก่อน พายุโหมกระหน่ำจนต้นมะขามเทศเก่าแก่ที่ใช้เป็นแนวเขตแดนระหว่างที่ดินของทั้งสองโค่นล้มลงมา หลังจากพายุสงบ ไอ้เข้มก็รีบไปปักหลักเขตใหม่ทันที โดยที่ไอ้คำยังง่วนอยู่กับการซ่อมหลังคาบ้านที่รั่ว
อ้าว ไอ้เข้ม มึงขยับหลักเขตเข้ามาในที่กูทำไมวะ
ไอ้คำร้องทักขึ้นในเช้าวันรุ่งขึ้น เมื่อเห็นหลักไม้ใหม่ถูกปักล้ำเข้ามาในที่ของตนร่วมวา ไอ้เข้มที่กำลังต่อกลิ่มอยู่ หันมายิ้มแหแย่
มึงก็พูดไป ที่มันก็อยู่ของมันอย่างนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว ต้นมะขามมันล้มไป หลักมันก็เผยออกมาให้เห็นชัดๆ กูก็แค่ปักให้มันแน่นขึ้นเท่านั้นเอง
ตอแหล กูจำได้ว่าเขตมันอยู่ตรงรากมะขามฝั่งโน้น นี่มึงล้ำเข้ามาเป็นวาเลยนะเว้ย
ไอ้คำเริ่มขึ้นเสียง หน้าดำ หน้าแดง
โถ มึงจะเอาอะไรกับความจำจากสมองเน่าๆมึงวะไอ้คำ
ไอ้เข้มยังคงพูดจาอ่อนเย็น
ก็ในเมื่อหลักมันปักอยู่ตรงนี้ จะให้กูทำยังไงได้ พ่อกูก็บอกว่าเขตมันอยู่ตรงนี้มาตั้งแต่รุ่นปู่
มันอ้างไปเรื่อยเปื่อย ปากก็ยิ้ม แต่ตาไม่ยิ้มด้วย ไอ้คำได้แต่กำหมัดแน่น มันไม่มีพยานหลักฐานใดๆ นอกจากความทรงจำของตัวเอง เรื่องถึงผู้ใหญ่บ้านก็ไกล่เกลี่ยไม่ได้ เพราะไม่มีใครรู้แน่ชัด สุดท้ายไอ้คำจึงต้องยอมเสียที่ดินผืนนั้นไป ที่ดินที่พ่อมันเคยบอกไว้ว่า ตรงนี้กูจะปลูกเรือนหอให้มึงไอ้คำ แม้ตอนนี้มันจะมีเรือนของตัวเองแล้ว แต่คำพูดของพ่อยังคงก้องอยู่ในใจ นับตั้งแต่วันนั้น พี่คำคนเดิมก็ได้ตายจากไป เหลือเพียงไอ้คำที่เต็มไปด้วยไฟแค้น
พี่คำ กินข้าวเถอะน่า กับข้าวเย็นหมดแล้ว
เสียงของอีอิ่มเมียรักดังขึ้นอย่างอ่อนใจ นี่เป็นคืนที่เท่าไรแล้วไม่รู้ ที่ผัวของเธอนั่งเหม่อมองออกไปนอกชาน ข้าวปลาไม่ยอมกิน
กูยังไม่หิว
มันตอบเสียงห้วน
เห็นหน้ามึงแล้วก็นึกถึงหน้าไอ้เข้ม แม่ง มันคงนั่งหัวเราะเยาะกูอยู่ในบ้านตอนนี้
โถพี่ เรื่องมันผ่านมาเป็นเดือนแล้ว ช่างมันเถอะนะ ที่ดินแค่แมวดิ้นตาย เรายังมีที่ทำกินอีกตั้งเยอะแยะ
มึงไม่เข้าใจหรอกอีอิม
ไอ้คำตวาดลั่น
มันไม่ใช่เรื่องที่ดิน แต่มันเรื่องศักดิ์ศรี มันหยามกู มันโกงกูซึ่งซึ่งหน้า
วงสนทนาที่ศาลากลางบ้านก็เช่นกัน จากที่เคยคุยหยอกล้อกันเรื่องสัพเพเหระ ตอนนี้พอไอ้คำย่างเท้าเข้าไป ทุกคนต่างรู้ว่ามันจะเริ่มเรื่องอะไร
เมื่อเช้ากูเห็นเมียไอ้เข้ม มันเก็บกระถินตรงริมรั้วที่มันโกงกูไป โอ้โห เห็นแล้วเลือดขึ้นหน้า แม่งเอ้ย
มันเริ่มต้นบทสนทนาเดิมๆ ลุงชม ชายชราผมขาวโพลนที่นั่งสานตอกอยู่ เงยหน้าขึ้นมาถอนหายใจ
เอ็งเอาอีกแล้วเหรอวะ ไอ้คำ เรื่องเดิม
ก็มันแขนนี่ลุง มันเหมือนมีก้อนหินมาจุกอยู่ในอกเนี่ย จะดึงออกก็ไม่ออก จะกลืนลงไปก็ไม่ได้
แล้วเอ็งจะแบกมันไว้ทำซากอะไรเล่า
ลุงชมเอ่ยเรียบเรียบ
คนที่หนักก็คือเอ็งเองนะ ไอ้คำ ข้าว่าเอ็งไปหาหลวงปู่คงที่วัดป่าดูสักทีเถอะ เพื่อท่านจะมีทางช่วยให้ใจเอ็งมันเบาลงได้บ้าง
ไอ้คำนิ่งไป มันจึงตัดสินใจเดินทางไปวัดป่าในวันรุ่งขึ้น ณ ลานวัดที่เงียบสงบ ไอ้คำเล่าเรื่องราวความทุกข์ทั้งหมดให้หลวงปู่คงฟัง หลวงปู่จึงชี้ไปยังก้อนหินขนาดเท่าลูกมะพร้าวอ่อน
โยมคำ อาตมาเห็นโยมยังแข็งแรงอยู่ ช่วยถือหินก้อนนี้เดินจงกรมรอบกุฏิสัก10 รอบได้หรือไม่
ไอ้คำรับคำอย่างว่าง่าย แต่ในใจก็คิด หลวงปู่จะให้กูทำอะไรของท่านวะเนี่ย มันอุ้มหินขึ้นมาแล้วเริ่มเดิน รอบแรกผ่านไปอย่างง่ายดาย มันยังคิดถึงหน้าไอ้เข้มอยู่เลย รอบที่สามแขนเริ่มตึงขึ้นเล็กน้อย ต้องขยับเปลี่ยนท่าอุ้ม พอถึงรอบที่ห้าแขนของไอ้คำเริ่มสั่นระริก เหนือเม็ดโป้งผุดขึ้นตามไรผมและหน้าผากน้ำหนักของหินที่ตอนแรกดูเหมือนไม่มีอะไร บัดนี้มันกลับทวงแขนของเขาจนรู้สึกปวดหนึบ รอบที่เจ็ดไอ้คำเริ่มหายใจหอบ ลมหายใจติดขัด แขนทั้งสองข้างปวดร้าวไปจนถึงหัวไหล่ กล้ามเนื้อเกร็งจนแทบจะกระตุก โอ้ย หนักโว้ย จะให้กูเดินไปถึงไหน มันซบหดในใจ ความคิดเรื่องไอ้เข้มเลือนหายไปหมดสิ้น เหลือเพียงความทุกข์ทรมานจากน้ำหนักของหินที่แบกอยู่เท่านั้น กว่าจะครบรอบที่10ได้ ไอ้คำก็แทบจะหมดแรง มันรีบสาวเท้าก้าวสุดท้ายมาหยุดตรงหน้าหลวงปู่ แล้วทิ้งก้อนหินลงบนพื้นดิน ดังตุบ มันทรุดตัวลงนั่งหอบแหกๆพลางถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอกที่สุดในชีวิต หลวงปู่คงมองภาพนั้นด้วยรอยยิ้มบางๆ แล้วจึงเอ่ยถามเรียบๆว่า
เป็นอย่างไรเล่าโยม
หนัก หนักเหลือเกินขอรับ
ไอ้คำตอบทั้งที่ยังหอบ
ตอนแรกก็คิดว่าไหว แต่ยิ่งถือนาน แม่งยิ่งหนัก จนทนแทบไม่ไหว
หลวงปู่ จึงกล่าวขึ้นด้วยน้ำเสียงสงบว่า
ความแค้น ก็เหมือนหินก้อนนั้นแหละโยม แรกเริ่มที่โยมเก็บมันขึ้นมา มันก็เป็นเพียงเรื่องหนึ่งเรื่อง แต่ยิ่งโยมแบกมันไว้ กอดมันไว้ ไม่ยอมปล่อย ไม่ยอมวาง คนที่หนัก คนที่ปวดร้าว ก็คือตัวของโยมเองทั้งสิ้น หินมันไม่เคยหนักขึ้น มีแต่โยมที่อ่อนแรงลง ความแค้นก็เช่นกัน
ราวกับมีสายฟ้าฟาดลงกลางใจ ไอ้คำนิ่งอึ้งไปนาน มันก้มลงกราบแทบเท้าหลวงปู่อีกครั้ง ด้วยหัวใจที่ได้ปลดเปลื้องภาระอันหนักอึ้งลงแล้ว เย็นนั้น ไอ้คำเดินกลับบ้านด้วยฝีเท้าที่เบาสบายอย่างประหลาด เมื่อถึงเรือน อีอิ่มเห็นหน้าผัวก็แปลกใจ แววตาที่เคยขุ่นมัวแข็งกร้าว บัดนี้กลับดูสงบลงอย่างเห็นได้ชัด
เป็นยังไงบ้างพี่
เมียรักเอ๋ยถาม ไอ้คำไม่ตอบ แต่เดินเข้าไปโอบไหล่เมียเบาๆ แล้วยิ้มให้เป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือน
กูว่ากูวางมันลงได้แล้วล่ะอีอิม
หลายสัปดาห์ต่อมา ณ ศาลากลางบ้าน เสียงหัวเราะดังขึ้นเป็นวง ไอ้คำกำลังนั่งล้อมวงสนทนากับเพื่อนบ้านหน้าตาแจ่มใส
เฮ้ย ไอ้เชี่ยคำ กูเห็นมึงไปทำบุญที่วัดป่าบ่อยๆ นี่ไปขอหวยกับหลวงปู่มาหรือไงวะ <laughs>
ไอ้จ้อย เพื่อนรุ่นเดียวกัน เอ่ยแซว ไอ้คำหัวเราะลั่น
หวยเหี้ยอะไรล่ะ ไอ้เหี้ยจ้อย กูไปหาน้ำมนต์มารดหัวใจกูให้มันเย็นลงตั้งหากโว้ย
ทุกคนพากันหัวเราะชอบใจที่เห็นไอ้คำคนเดิมกลับมา จนกระทั่งคืนนั้น พายุใหญ่โหมกระหน่ำและเสียงต้นโพใหญ่โค่นล้มดังสนั่น เช้ารุ่งขึ้น ข่าวแพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็ว ต้นโพท้ายหมู่บ้านโค่นทับเรือนไอ้เข้มพังยับเยิน โดยเฉพาะส่วนชายคาใหม่ที่มันต่อเติมบนที่ดินเจ้าปัญหา ไอ้เข้มสิ้นเนื้อกระดาตัว มันวิ่งหน้าตาตื่นมาหาไอ้คำเป็นคนแรก
ไอ้คำ เว้ย ไอ้คำ ออกมานี่หน่อย
ไอ้คำเดินออกมาเผชิญหน้ากับมันด้วยสีหน้าเรียบเฉย
มีอะไรวะไอ้เข้ม
มึงก็เห็นแล้วว่าบ้านกูพัง มึงต้องช่วยกูนะเว้ย
ไอ้เข้มพูดอย่างร้อนรน
มึงแรงดีที่สุดในแถบนี้ มาช่วยกูยกไม้หรือซากหน่อยสิวะ ไอ้เพื่อนยาก
ไอ้คำมองหน้าไอ้เข้ม ในใจของมันว่างเปล่า ไม่มีทั้งความสะใจและความสงสาร
เพื่อน เพื่อนเชี่ยอะไรวะ คำว่าเพื่อนน่ะ มึงเป็นคนทำลายมันเองไม่ใช่หรือ ไอ้เชี่ยเข้ม กูไม่ยักรู้ว่ายังมีเพื่อนแบบมึงอยู่วะ
ไอ้คำเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่เย็นชา
โถ เรื่องเก่าจะขุดขึ้นมาทำไมวะ ตอนนี้กูเดือดร้อนนะเว้ย
ไอ้คำส่ายหน้าช้าๆ
เรื่องของมึง ไม่ใช่เรื่องของกูอีกต่อไปแล้ววะ
มันหันหลังให้ไอ้เข้ม แล้วพูดประโยคสุดท้ายที่ตัดขาดทุกสิ่งทุกอย่าง
มึงไปหาคนอื่นช่วยเถอะ ส่วนกู กูไม่ว่าง ต้องไปซ่อมรั้วบ้านกูอ่ะ
ไอ้คำเดินกลับไปตอกลิ่มซ่อมรั้วบ้านของมันอย่างใจเย็น ทิ้งให้ไอ้เข้มยืนตะลึงงันอยู่ตรงนั้น มองดูผลกรรมของตัวเองที่กองเป็นซากปรักหักพังอยู่ตรงหน้า แต่เพียงผู้เดียว การวางความแค้นลงได้ ไม่ได้หมายความว่าจะต้องกลับไปโอบอุ้มคนที่ทำร้ายเรา แต่มันคือการปล่อยให้ผลแห่งกรรมทำงานของมันเอง ส่วนตัวเรานั้นก็แค่ซ่อมรั้วของเราให้แข็งแรง แล้วเดินหน้าต่อไป